สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MooMoo Channel นะครับ กับ game Haunted Memory นะครับ ใน part ที่สองกันแล้วนะครับ คือจะบอกว่า พลาดอย่างแรงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย ใน part แรกอะ่ะ เราเดินผ่านมันอะเห็นไหม เราเดินผ่านไปเลยอะไอ เนี่ย พิมพ์ดีดกับ ที่วางบนโต๊ะเนี่ยกับถ่านไฟฉายเนี่ยเดี๋ยวเก็บก่อน คือแบบ ข้าน้อยสมควรตายอะ ไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ตรงเนี้ยเออนี่ไงเราเจอถังน้ำมันแล้ว ทำไมไม่หยิบล่ะหยิบถังน้ำมันสิเออหยิบมา เดี๋ยวนะ มีน้ำมันหรือเปล่า อ๋อรู้สึกว่า จะจะมีน้ำมันแล้วนะครับอืมสะดวกสบายดีมากเลยมีคนเอามาใส่ให้เฉยเลย เราต้องกลับเข้าไปที่เดิมนะครับไปพบกับพี่สเลนดี้เหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บ ตรงอย่างเดียว ใช่ไหม เดี๋ยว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 อ่ะตรงทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่เป็นไรมันออกมาทางนี้ได้โอเค ก็ยังคงความมืดเหมือนเดิมนะครับจะพยายามไม่เปิดไฟฉายนะเพราะว่า มันกินถ่านไงเออเดี๋ยวถ่านหมดนะครับเอาไว้จะเวลาจำเป็นเนาะเวลาต้องแบบ ต้องส่องอะไรเงี้ย อันนี้มันยังพอเห็นนะเอ้ย ที่ อ๋อ ถ้ามีกลุ่มควันขึ้นแสดงว่าเข้าไปแล้วนะครับ ไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่า ไม่ไม่หายไปอ่ะ อ้าวอ้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ไปยัง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อย่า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 ครับอย่าโอ้โห ไปยัง ไปหรือยัง โอเคน่าจะไปแล้วนะครับไปยัง ทำไมไฟฉายเราไม่ถือไว้ล่ะ เออ โอเคไปละ โอ้ย เปิด part มาก็จะเจอเลย น่าอะไร อืม มีสัญลักษณ์อ่ะ loading ลอยอยู่กลางอากาศด้วย โอเค เสียงฝีเท้านี่มันบาดใจเหลือเกินเอาวิ่งแล้วกัน โอเค ตรงไปทางนี้ใช่ไหม ไปเรื่อยๆ คือที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะ นี่แต่หมอกมีแต่ควันนะมองเห็นท้องฟ้ายังไม่ชัดเลยดูสิ ไม่เห็นแม้แต่ดวงดาว อ่า เราถึงโรงไฟฟ้าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหมโอเค เปิดประตู อืม เอาน้ำมันใส่ลงไปในแท้ง มัน น้ำมันใส่ในแท้ง น้ำมันใส่ในแท้งนะอยู่ตรงไหนทางใส่รูน้ำมันอ่ะ นี่ อ่า กุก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 เต็มสักทีโว้ยโอ้โห อืม อืมเอาโอ้โห ถังใหญ่เหลือเกินอ้าว use เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า มีทีวีตรงอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่ได้สังเกตเห็นเลย ไปเจอชั้นที่ Holy Cave นะ ถ้ำ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฉันว่าฉันรู้จักเธอนะคนนี้ ซาร่า เอาเหรอ ผู้หญิงคนนี้นะ ที่โต๊ะนี้ใช่ไหม โอเค คือมันคือไอ้โต๊ะนั้นน่ะ น่าจะใช่ ที่เข้า Holy Cave เข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียงกรีดร้อง ซาร่า จอร์จจะไปช่วยแล้ว เอ๊ะ แล้วกูชื่ออะไรวะเนี่ย รีบไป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  เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยยังไม่ไปอีกโอ้ย ไปยัง ยังไม่ไป โอ้โห จะอยู่อีกนานแค่ไหน ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหนเอ้ยยังไม่ไปอีกอ่ะเหมือนจะเข้ามาใกล้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บ เออ ไปสักที โอ้โหเฮ้ย ไม่ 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 ไม่นะ เขาซุ่มอยู่ครับ เขาซุ่มอยู่ ผมเห็นเขาซุ่มอยู่ นั่นไง อืม ไปยัง น่าจะไปแล้วนะ เออ โอเค รีบไปเลย อืม เดี๋ยวนะ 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 นั่น ใช่พี่เขาหรือเปล่าน่ะ เอาไม่ใช่ โอเค รีบไป โอ้ ทำไมทางมันไม่เหมือนเดิม อ่าถูกทางแล้วนี่ เอารีบไปเร็วรีบไปเร็ว ถ้าเราตรงไปเลยเราก็จะสามารถคุยกับเธอได้ใช่ไหม เพราะว่าเธออยู่ตรงโต๊ะนี่ อ้าว เมื่อกี้ในทีวียืนยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ไม่ไม่มีใครอยู่แล้วอะ เฮ้ย โอ้ย ไอ้บ้า กูตกใจหมดเลย โอ้ย หัวฉันปวดเหลือเกินโอ้ย อ้าว จะอยู่ที่ไหนเนี่ย ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่รู้จักอีกแล้ว โอ้โห ช็อตเมื่อกี้นี่ เล่นเอาใจเกือบวายนะครับ อ้าว น่าจะ อืม จบ episode แรกแล้วนะครับสำหรับ Haunted Memory นะครับ ใน episode หนึ่งนะครับ ตอน Hunt นะครับ ตอน อ่า สิงสู่นะครับ สิงนะครับ อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทำใจแป๊บ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้ หัวใจเกือบวาย อื้อหือ เหมือนรถสิบล้อตัดหน้า โอ้โห ตกใจยิ่งเป่งเลย อ่าครับ งั้นขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ชอบกดไลค์ รักกด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ